วันนี้พามาดูรถ PCX 160 ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่ แล้วก็จัดง่ายไหมออกง่ายไหมใช้เอกสารอะไรบ้างนะ เดี๋ยววันนี้พามาดูเงินดาวน์เงินผ่อนก่อนว่า แต่ละคันแต่ละรุ่น ABS หรือรุ่น Combine เนี่ย จัดไฟแนนซ์ยังไงดาวน์แค่ไหนผ่อนแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวว่ากันเป็นเนี่ยครับตามนี้เลยตอนนี้มีโชว์อยู่หน้าร้านอยู่ 5-6 คัน คันแรกนะตัวนี้ ABS นะครับ สีเทานะครับ ตัวยอดนิยมเลยหากันอยู่ตลอดอยู่แล้ว รถปี 2024 นะครับผมคันนี้นี่ เพื่อนๆใช้เงินออกรถ0 บาทฟรีดาวน์นะ จัดไฟแนนซ์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 3,000 3 3,400 ประมาณนี้นะครับผม คันที่2ตัวนี้ 160 เหมือนกัน ABS นะครับ ตัวนี้โลโก้ทองดิสหน้าดิสหลังนะ ABS รถปี 2024 นะครับผม อันนี้ก็ดาวน์ 3,500 ดาวน์เริ่มต้น 3,500 ส่งอยู่ที่3ประมาณ 3,000 กลางๆ 3,400 3,500 เหมือนกัน อีกคัน PCX 160 ตัวนี้ Combine ตัวนี้ Combine เบรกนะครับผม รถปี 2021 นะครับ คันนี้จัดไฟแนนซ์นี่ดาวน์อยู่ 3,000 ส่งอยู่ประมาณ 3,300 3,400 ครับผม อีกคันหนึ่ง ABS นี่คันนี้สีแดงโลโก้ทองนะครับผมดิสหน้าดิสหลังเลย คันนี้รถปี 2023 จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะครับ0 บาทผ่อนอยู่ไม่ถึง 3,000 นะ 2,000 ปลายๆครับผม มาอีกคันหนึ่งสีดำ ABS คันนี้โลโก้แดงนะ รถปี 2022 ดิสหน้าหลัง ABS นะครับ คันนี้ จัดไฟแนนซ์ ดาวน์อยู่ 2,000 ส่งอยู่ 2,000 ปลายๆนะไม่ถึง 3,000 ก็ประมาณนี้นะครับ PCX 160 นะ จัดไฟแนนซ์นะ ดาวน์บางคันฟรีดาวน์บางคันดาวน์น้อยนะครับผมแล้วก็เอกสารเดี๋ยวติดต่อทางข้อความกันนะครับผมใช้อะไรบ้างออกง่ายจัดง่ายนะครับผมยังไงก็มาได้ครับที่ร้านช.เฑียรไชยนะมอเตอร์ไซค์มือ 2 อยู่ติดถนนสายเอเชียอยุธยานะครับ หยุดเฉพาะวันพฤหัสวันเดียว โอเคครับผมเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับ